เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายพีระเดช สู่สุข ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปฏิบัติหน้าที่การสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาที่ขอรับประเมิน เลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คือ รายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การป้องกันโรค และการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชน แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 10 เรื่อง โรคที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วย และการตายของคนไทย ขออนุญาตนำเรียนบริบททั่วไปของโรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 142 หมู่ 2 ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 319 คน มีบุคลากรทางการศึกษา รวม 35 คน โดยมีนายนนทชัยเวยสารเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา สำหรับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ จากที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนรู้ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การป้องกันโรคและการแก้ไขปัญหา สุขภาพในชุมชน แผนการเรียนรู้ที่ 10 เรื่อง โรคที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทย พบว่า ผู้เรียนยังขาดความมั่นใจไม่กล้าแสดงออก ขาดการคิดวิเคราะห์ และการริเริ่มสร้างสรรค์ในชิ้นงาน สืบเนื่องเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด-19 จึงทำให้เกิดการเรียนรู้แบบออนไลน์ จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนโดยที่ผู้เรียนได้อยู่ที่บ้านหรือนอกสถานที่ เป็นการสื่อสารทางเดียวโดยไม่มีการสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับผู้สอน ผนวกกับผู้เรียนโดยส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย โดยที่พ่อแม่จะต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด จึงทำให้ผู้เรียนขาดคนคอยแนะนำชี้แนะในเรื่องการเรียน ขาดคนดูแลเอาใจใส่ ส่งผลให้ผู้เรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ การริเริ่มสร้างสรรค์ชิ้นงาน ไม่มีการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม จึงทำให้การเรียนการสอน ไม่เป็นไปตามจุดประสงค์ที่ครูได้วางไว้ จากสภาพดังกล่าว ครูผู้สอนได้สอบถามไปยังครูผู้สอนในกลุ่มสาระต่างๆ ได้พบว่าเกิดปัญหาเช่นเดียวกัน ครูผู้สอนจึงได้รวมกลุ่ม PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ ร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้ศึกษางานวิจัยทางการศึกษา บทความทางการศึกษา และวารสารต่างๆ พบว่าครูผู้สอนส่วนใหญ่ได้นำวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้เทคนิคแบบ 5E เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยตนเอง ผ่านการระบบสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต สื่อมัลติมีเดียที่หลากหลาย เช่น การสืบค้นฐานข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ หรือ URL ที่เป็นเว็บไซต์ทางการศึกษา ที่ลงท้ายด้วย ac.th H สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้ ข้อมูลที่หลากหลาย ทำให้เกิดทักษะ กระบวนการ คิดวิเคราะห์ มีความริเริ่มสร้างสรรค์ ในการสร้างชิ้นงาน กล้าคิด กล้าแสดงออก มีกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม สามารถนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้ จากที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอ การสอนแบบ Active Learning โดยใช้เทคนิค 5E มาจัดการ เรียนการสอน พบว่า นักเรียนมีความกระตือรือร้น ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ในสิ่งที่ตนเองกำลังศึกษา มีการสื่อสารภายในกลุ่ม ที่ประกอบด้วยสมาชิก ที่มีความสามารถแตกต่างกัน มีการแลกเปลี่ยน ความคิด ซึ่งกันและกัน แบ่งหน้าที่ในการทำงาน และมีความริเริ่มสร้างสรรค์ในชิ้นงาน มีความรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งในส่วนตนเอง และส่วนรวม เพื่อ ให้ตนเองและสมาชิก ในกลุ่มประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ การจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบที่เป็นรูปธรรม ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จากการลงมือปฏิบัติจริง ได้ลองผิดลองถูก ตามความคิด และวิธีการรับมือที่แตกต่างกัน จะส่งเสริมให้การเรียนรู้มีชีวิต มากขึ้น ทำให้บรรยากาศการเรียนรู้ มีความท้าทายมีคุณค่า และมีความหมาย ความสำคัญในตนเอง ในการเรียนรู้อย่างแท้จริง และเทคนิคการเรียนรู้แบบ 5E มีข้อดีหลายประการอาทิเช่น ช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาความเชื่อมั่น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ยอมรับ ความคิดเห็นต่างๆ สามารถทำงานเป็นทีม ฝึกความเป็นผู้นำ กล้าแสดงออก อันจะส่งผลให้ นักเรียนได้พัฒนาทักษะ การแก้ไขปัญหา และนำไปใช้ปรับประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ จากการที่ข้าพเจ้า ได้กระบวนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้เทคนิค 5E เข้ามา จัดการเรียนการสอนทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้า ขอจบการนำเสนอ คลิปแรงบันดาลใจ และสภาพปัญหาเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ